คือพ่อผมมาต้องยอมรับว่าผมเสียคนก็พ่อมีส่วนเพราะว่าพ่อผมดื่มเหล้ามากปุ๊บเนี่ยขาดสติแล้วเขาตีผมเนี่ยเขาตีเกินกว่าเหตุใช้ความรุนแรงแบบไม่พอใจก็ตบไม่พอใจก็ตี
สติ อืม ตั้งแต่เด็กเลยอะพี่
ตั้งแต่เด็กเลยแล้วเราก็ซึมซับความรุนแรงไว้เก็บไว้อยู่ในข้างในแบบเฮ้ยโหพ่อเรามันเป็นอย่างนี้วะอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ยพอเราเริ่มถูกล้อเนี่ยมันก็อาย
ครับ ครับ อืม
ธรรมชาติอายแล้วก็ไม่ได้ไปกล้าหรอกแต่อยู่ไปสักพักเนี่ยมันก็เริ่มรวบรวมความกล้าแล้วเราก็จำได้เวลาพ่อทำร้ายเราเรากลัวนี่ว่า
ไม่ไหวแล้ว อ่า
ตอนนี้ใครเริ่มล้อเราเราเริ่มต่อยก็ทำไปเรื่อยเหมือนต่อยแบบเด็กๆฮะต่อยคนนี้ต่อยคนนั้นไอ้นั่นล้อพี่สาวเราก็ต่อยทำไปทำมาสักพักไอ้คนที่มันเริ่มล้อเรามันเริ่มไม่ล้อ
กลัวละกลัวละ
เริ่มอยากจะมาสุงสิงกับเรา
เดี๋ยวโดนต่อย
มาอยู่กับเราเหมือนกับเริ่มจะยอมรับว่าเราให้เราเป็นผู้นำอ่ะ
อ่า
ความเป็นเด็กมันก็เลยว่าเฮ้ยอันนี้คือวิธีการการป้องกันตัวที่ดีที่สุดก็เลยถลำลึกกลายเป็นเด็กเกเรเลย
ครับ แสดงว่าพี่เริ่มบู๊ครั้งแรกกี่ขวบพี่6 ขวบอะต่อยเพื่อน
ประมาณป.2 นะป .2 ผมจำได้เลยฮะคือครั้งแรกเนี่ยต่อยกันเนี่ยก็คือล็อกคอพ่อผมเมาเนี่ยมันไม่ได้เมาเหมือนคนธรรมดาคนอื่นอาจจะดื่มเหล้าสุราแล้วสามารถควบคุมได้พ่อผมดื่มเชี่ยงชุนน่ะ
ปสองก็ 6 ขวบ 7ขวบ เชื่องชุนก็คือ
ก็คือเหล้าเสือ40ดีกรียุคนี้ประมาณนี้ดำๆอ่ะแล้วเวลาพ่อผมเมาเนี่ยคือเอาไม่อยู่สมมติเรียกมาปุ๊บสมมติเรียกลังมานี่แล้วผมช้านิดเดียวเนี่ยมาถึงเนี่ยตบเลยแต่แล้วตอนเช้าพอเหล้าส่างปุ๊บมาขอโทษเราอย่างเงี้ยแล้วพ่อเราก็เป็นลักษณะแบบพอเริ่มดื่มเข้าเริ่มตีขึ้นก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นพอเราเริ่มโตขึ้นนะพ่อก็เริ่มเลเวลในการตีเราหนักขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับ อืม ครับ เคยคิดอยากจะสวนพ่อสัก
ต่อยเลยครับต่อยมาแล้วต่อยมาแล้ว
เคยทำไหม ต่อยพ่อมาแล้ว
ตอนโตแล้วตอน15คือตอนป.4 อะครับตอนป.4 เนี่ยผมอะโดนคุณพ่อตีผมเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนแต่คุณพ่อเนี่ยจะไม่ยอมให้เตะบอลที่โรงเรียนคือเลิกเรียนต้องกลับบ้านกลับมาทำอะไรรู้ไหมมาซื้อเหล้า
ครับพี่ อ่า ให้พ่อเหมือนในหนังเลยนะ
ให้พ่อ จริงๆซื้อเหล้าเสร็จก่อนแล้วไปเล่น
เออ
ไปเล่นเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเหล้า 2-3 ชั่วโมงเหล้าหมดเนี่ยเราต้องกลับมาละอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นน่ะผมเหมือนกับกลับมาสายอยากเล่นบอลโรงเรียนพ่อผมมีไม้ตะพดอันหนึ่งและบ้านเราจนน่ะเราเช่าห้องเหมือนอพาร์ตเมนต์น่ะ
ครับพี่
พ่อผมให้ผมมายืนข้างแผงแล้วเอาไม้เนี่ยปาคือปาไปเรื่อยปาผมมาไม้ก็เด้งมาเขาก็ปาโดนหัวผมเนี่ยแตกเย็บ4
เฮ้ย
เข็ม
รอ
ตอนป.4 เทอมแรกเลยแล้วผมหันมามองหน้าพ่อแล้วผมปฏิญาณเลยว่าไอเนี่ยไม่ใช่พ่อกูคือความรู้สึกเด็กที่มันโกรธไหมหลังจากนั้นมาเนี่ยผมเริ่มต่อต้านพ่อแล้วไม่ยกมือไหว้เริ่มเกเรไปเรื่อยก็ยังโดนตีไปเรื่อยแต่ว่าเราเริ่มมีปฏิกิริยาต่อต้านไปแล้วพ่อตีเราเนี่ยเราเริ่มเก็บเป็นความแค้น
อืม อืม เก็บไว้ความแค้น
ถ้าเพื่อนผมดูอยู่เนี่ยจะรู้เลยถ้าเพื่อนสมัยป.4
ครับ
ป.5 ป.6 ยันม.3 เนี่ย
อืม
ถ้าเป็นเพื่อนสนิทผมเนี่ยประมาณแก๊งผม10 กว่าคนเนี่ยถ้าอยู่เขาจะรู้เลยผมแช่งพ่อให้ตายทุกวันไปโรงเรียนปุ๊บเมื่อไหร่พ่อกูจะตายวะไม่